โอ้ย เจ็บเปล่าเดม เดี๋ยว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  เดมนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
เชื่อตัวก่อนเชื่อตัวก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อน ไม่เห็นหลุมไม่เห็นหลุม
ไม่เห็นหลุมมั้ยเต้ มาพี่
จุกจุกจุก
จุกที่ไม่เห็นหลุมอ่ะ หลุมเบ้อเร่อเลย
เนมเนมเนม ป๋าเนมป๋าเนม
โอ้หลุมมันเลอะเลยอ่ะ ไหนบ้าง
โอ้โห เวรละงานงอกแล้วพี่แขก
ทำไมอ่ะ
โชคโคตร
ยกคนหรือบิดที่เฉยคด
โชคโคตร
ชกคดชกคด
งานงอกแล้วเนมเอ้ย
ปิดไฟดิ ตัดได้ปะวะ โอ้โห
ดัดได้ดัดได้ดัดได้
มันดุ้ง
ขึ้นมาแล้วเลี้ยวนี่
ดัดข้างบนนั่นดัดได้
อืม
พี่เจเอารถออกก่อน
ต้องถอดดัดอีกแล้ว
ใช่แกนสปริงมันจะมันจะพาสปริงนั้น
ขวาหลุมใหญ่ตก ใหญ่มากพี่เลี้ยวขวาดีกว่า เลี้ยวขวาตามเจนะ ขวา เจ็บเปล่า
ไม่เป็นไรพี่
แต่รถยังขี่ไม่ได้เว้ย
สไลด์ออกอ่ะ สไลด์ออกแล้วบิดเหรอ โอ้มันไม่เบี้ยวเลยขนาดนั้นเลยวะมาจากไหนเนี่ย
โอ้โหซี่
ลงมาเลย
มาด้วยกันเนี่ยนะ
มาด้วยกันนี่
ผมเพิ่งเข้ามาเลย
อะไรวะ
ตีลังกาตีลังกา <laughs>